สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักราศีเมษนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณ สิบห้า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามคลิปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันค่ะ ชาวเมษ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณคะเนี่ย ชาวเมษคะ สิบห้า วันนี้รู้สึกว่าคุณกระอักกระอ่วนไหม รู้สึกว่าคุณจะทำอะไรไม่ถูกแล้วอะนะคะ คุณจะตัดสินใจแล้วล่ะว่าไม่ไหวแล้วฉัน อึดอัดมากเต็มทนละนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าคุณผิดหวังมานานแล้วด้วยนะคะ เนื่องด้วยจากความรักของคุณน่ะ มันน่าจะมีเรื่องราวคนอื่นเข้ามานะ นะคะ แล้วดูตัวคุณกำลังลังเลสองจิตสองใจแล้วล่ะว่าคุณจะลืมละ คุณจะไม่เอา นะคะ เนื่องด้วยจากว่าที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณพยายามละ ใช้ความพยายาม มากๆละ แล้วมันก็ไม่เป็นผลนะคะ เลยทำให้ตอนนี้เรามองเห็นว่าออกมาสองใบเลย บางคนชาวเมษ โอเคค่ะ บางคนชาวเมษน่าจะ ชัดเจน น่าจะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะมีการอยู่กินกันนะนะคะ หรือไม่แม้แต่กระทั่งว่า สังคมรอบข้างรับรู้หมดแล้วอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคู่อาจจะมีการแบบว่า เอ้ย จะลงเอยกันแล้ว จะแต่งกันแล้ว จะอะไรอย่างเงี้ย มีการตกลงมั่นหมาย ตกลงเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วอะค่ะนะคะ แต่เนื่องด้วยสัจจากว่าชัดเจนมากล่ะ มันมีเรื่องราวมีประเด็นคนอื่นเข้ามาแทรกทำให้ตัวคุณผิดหวัง เป็นความรักสามเศร้า นะคะ คุณเข้ามาแทรกตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยเนี่ย เป็นปัญหาความรักนะ แล้วทำให้แบบว่าตัวคุณอะ คิดว่าแบบว่าคุณพยายามแล้วอะคุณพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นมาละ แต่ไอความพยายามของคุณอะมันน่าจะถึงว่าจุดพีคและจุดถึงสิ้นสุดแล้ว แล้วคุณกำลังลังเลว่าคุณจะเอายังไงดี คุณกำลังตัดสินใจว่าจะ move on แล้วไม่เอาแล้วไม่สนใจใยดี เรื่องราวตรงนี้ละ เนี่ยแหละค่ะ คือตัวตนของคุณชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวคุณ ยังไม่มีทางเลือกกับชีวิตด้วยล่ะ ว่าจะเอายังไง จะทนเจ็บหรือว่าจะทนจะ move on ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า คนคนนั้นของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้ต้องบอกนิดนึงนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของคุณค่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ชัดเจนนะคะ ว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางทำให้ปัญหาเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขา บางคนชาวว้าว ชัดเจนจริงๆอ่ะ บางคนถ้าเคยอยู่กินกันอ่ะ ระวังนะคะ ระวังว่าเรามองเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีเรื่อง กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ฝ่ายเขาก็ ออกมาแนวเดียวกับคุณเลย แนวเดียวกันเลยค่ะ ทั้งคู่ ต่างฝ่ายอ่ะ ตัวเขาเองก็รู้แล้วล่ะนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นเพราะคนอื่นเข้ามาแทรก ทำให้ ปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นมาทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขามันเคย มีความชัดเจนต่อกันละนะคะ ทุกสิ่งอย่างชัดเจนไม่ว่าแวดวงสังคมหรืออะไรก็ตามที หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนน่ะเคยแต่งงานอยู่กินกันแล้วด้วยค่ะ แล้วตอนนี้มันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะคะ ถ้าคนที่เคยแต่งงานอยู่กินกันนะ เรามองว่ามีปัญหามีเรื่องปัญหาแบบว่าถ้าใครอาจจะอยู่ในถึงขั้นแบบว่า หย่าด้วย ต้องบอกแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะมันขึ้นมา เรามองเห็นว่า เขาก็อยากจะเคลียร์ อยากจะเคลียร์กับคุณนะ อยากจะเคลียร์แบบว่าเคลียร์จบหรือเคลียร์อะไรก็แล้วแต่ให้มันให้มันสะสางกันไปเลย นะคะ อืม มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึงนะ ตัวเขาเองจริงๆก็ อืม ว้าว move on move on อยากเคลียร์ปัญหา อยากสะสางปัญหาคุณ อยากแบบว่าสะสางให้มันจบๆ แล้วก็ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่าง move อะไรประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย ที่เห็นนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ ชาวเมษระวังให้ดีนะเนี่ย มันมีปัญหานะ ถ้าใครกำลังมีเรื่อง ข้อพิพาทกันอยู่นะคะ ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลหรือถึงขั้นต้องหย่าเนี่ย ก็ให้คิดพิจารณาให้ดีๆก่อนนะ ความในใจชาวเมษค่ะ ที่คุณลังเลเพราะคุณยังมีใจเอื้ออาทรกับเขาอยู่ไหม เพราะคุณยังมีใจแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ปล่อย ต้องใช้คำว่ายังไม่ปล่อยวางดีกว่านะคะ ยังคงแบบว่าหวงแหนสถานะของตัวคุณเองมากกว่า เพียงแต่เรื่องราวครั้งนี้มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกทำให้คุณกับเขา มันต้อง มันต้องถึงคราวจริงนะคะ เขาฟ้องมาว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอะ ปกปิด ปกปิดเรื่องราวกันเอาไว้อยู่อะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า อืม จะให้บอกว่าสถานะไม่ชัดเจนมันไม่ใช่นะ น่าจะมีเรื่องราวปกปิดปัญหากันอยู่นะคะเนี่ย เราก็มองเห็นว่าอย่างน้อยชาวเมษ ช่วงที่ว่าคุณละล้าละลังเนี่ย คิดไม่ออกอะไรเนี่ย หาทางออกไม่ได้เนี่ย อืม คุณก็ยังพอมีหวังเล็กๆน้อยๆอ่ะ มีหวังเล็กๆน้อยๆว่า อ่า เหมือนกับว่ามันน่าจะมีการหันมาเคลียร์กันได้ไหมประมาณนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นฝ่ายชาวเมษเองหรือเปล่าเอ่ยที่ว่าเคยง้อแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันไม่เป็นผล เรื่องราวของคุณไม่ใช่แค่ปัญหาคนอื่นเข้ามาแทรกนะเรามองเห็นปัญหาสถานะทาง สังคมด้วยสถานะการเงินด้วยนะคะไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายใครนะ support ใครอยู่แต่เรามองเห็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ดูตัวคุณเศร้าไหมเราก็มองว่าคุณเศร้าแหละคุณเครียดคุณคิดมากหาทางไม่ได้อะไม่รู้จะเอายังไงดีกำลังลังเลอะ move on แล้วอะนะคะ มันเป็นเพราะว่าเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางแล้วเรื่องปัญหาการเงินทำให้ดูตัวคุณรู้สึกว่าคุณ คุณผิดหวังกับชีวิตอะผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะคะใจที่คุณอยากจะบอกออกมาแบบนี้นะ ว่าคุณผิดหวังมากๆนะคะ เป็นความรักที่แบบว่ามันเหมือนกับว่ามันล้มเหลวอะ มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะเป็นไงบ้างนะคะ ตัวเขาเองก็คงไม่ต่างกับคุณนะจริงๆนะตัวเขาเองก็คงไม่ต่างกับคุณอะต่างคนต่างผิดหวังกันทั้งคู่ล่ะค่ะนะคะมันเป็นสภาวะหนึ่งนะถ้าให้เรามองว่าถ้าสถานะ ทางสังคมไม่ทัดเทียมกันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่าย support อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็น่าเป็นจะเป็นจุดจุดด้อยด้วยอะที่ทำให้มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาสองคนน่ะนะคะตัวเขาเองก็ จริงๆนั่นแหละ มันมีเรื่องราวเรื่องราวตรงนี้ต้องบอกก่อนมันน่าจะเอ่อถ้าบางคนอาจจะสลับกันได้นะคะอาจจะสลับกันได้แต่เรื่องราวมันก็คงอยู่ในละแวกละแวกแบบนี้แหละนะคะมันมีเรื่องราวที่ว่าปกปิดปิดบังกันไปแอบมีคนอื่นนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคค่ะต่างคนต่างผิดหวังแล้วก็ต่างคนต่างอยากจะจบด้วยตัวคุณเองอะอยากจะจบแต่คุณเองก็ยังมีความแบบว่า ความคิดถึงความเสียดายอยู่เท่านั้นเองนะคะคือยังลังเลยังเลือกไม่ถูกว่าจะไปแล้ว move on ไม่สนใจใยดีแล้วนะคะกับปัญหาตรงนี้ส่วนตัวเขาเองเขาก็แค่เก็บคุณตอนนี้บอกเลยว่าเขาก็แค่เพียงทำได้แต่เก็บคุณไว้เป็นความหลังนะคะเป็นความหลังเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเองก็เป็นไปได้นะที่ก่อนหน้านี้อาจจะทำตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไร เสเพลสักหน่อยแจกรักสักหน่อยอะไรอย่างนั้นนะคะอ่าลองขายขนมจีบคนอื่นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะแต่เรื่องราวตรงนี้มันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่หนึ่งละ ชัดเจนมากก็คือ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่าง ต่าง ต่างอยู่ไปแล้วอะนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึง มันมีอะไรที่ตัวเขาอะมันก็มีความลับกับคุณอะ เรื่องราวคนอื่นเข้ามานะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึงนะสำหรับชาวเมษนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เขาบอกว่าจบอะ จบยังไงอะ ก่อนนะคะ จบค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราก็ยังมองเห็นว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าหรือฝ่ายคุณหรือเปล่าว่า มีเรื่องง้อกันเกิด เคยลองง้อแล้วเคยลองอะไรแล้วแล้วมันไม่เป็นผลน่ะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยเริ่มคิดได้แล้วโอเคเขาจะปล่อยชีวิตตามสบายแล้วเขาจะปล่อยไปว่า ตามวิถีทางตามวิถีชีวิตตามอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเขาปล่อยแบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขายังมีให้คุณลึกๆจริงๆแล้วเขาก็คงแค่เก็บคุณไว้ในใจเท่านั้นเองนะคะเป็นเรื่องราวในอดีตไปเป็นเรื่องราวที่ความทรงจำกันไปนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่า แนวโน้มสิบห้าวันนี้ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างชาวเมษนะคะ พยายามจะทำคลิปให้ทันนะคะเนี่ย พอดีช่วงก่อนหน้านี้ติดธุระส่วนตัวก็เลยทำคลิปไม่ทัน คุณผิดหวังเพราะเขาปกปิดคุณเพราะเขาไปแอบมีคนอื่นถ้าให้บอกแบบนี้นะคะ ชัดเจนมากว่า มันขึ้นมาในลักษณะนี้แน่ๆแหละคุณผิดหวังเพราะเขาไปแอบมีคนอื่นปกปิดคุณเอาไว้ทั้งทั้งที่ตัวคุณน่ะเคยมอบหัวใจให้เขาไปแล้วเคยรักเขาไปแล้วนะคะ มันก็เลยดูแบบว่า ความรู้สึกของคุณมันก็เลย เลยเสียสักนิดนึงนะคะเสียความรู้สึกมากๆอืมทั้งเราก็มองว่าต่อให้คุณผิดหวังเขายังไงก็ตามทีเถอะคุณก็ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตลงเอยกับเขาจริงๆคุณก็เคยคิดว่าเขาก็คือคนที่คุณเคยแบบว่า มีความสุขละทำให้คุณมีความสุขมีความพร้อมมากและสำหรับคุณนะคะแล้วคุณก็เคยพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา คือทุ่มทั้งใจแล้วค่ะทุ่มไปหมดสุดตัวแล้วอะนะคะว่าโอเค เรื่องราวของคุณกับเขามันน่าจะไปตลอดรอดฝั่งแต่มันมาบังเอิญมันมาจบลงที่ว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรก แล้วก็เราก็มองเห็นว่าคุณกับเขาอะก่อนจบเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาปากเสียงกันด้วยนะ อืม แต่ทำไมเรามองเห็นความในใจภายในเมษอะ ภายในเมษก็ยังแบบว่าแอบเล็กๆน้อยๆแอบมีความหวังเล็กๆน้อยๆอะค่ะในหัวใจของคุณนะคะนะคะว่า มันจะพอมีโอกาสบ้างไหมที่ ที่จะได้มา เรียกว่าอะไรที่จะได้มาเคลียร์กันน่ะ มันก็เลยทำให้ดูตัวคุณเครียดแล้วว่าคุณก็คิดว่า ตราบตราบที่ฉันรอมานานแล้วอะไรก็แล้วแต่มันมัน มันไม่ไหวละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวคุณอยากจะไปละอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนี้ละอยากจะหลุดพ้นห้วงเวลาตรงนี้แล้วอะค่ะนะคะแต่มันยังหลุดพ้นไม่ได้ก็ในเมื่อคุณคิดถึงเขาเต็มอกเลยอะมันก็เลยไม่สามารถทำให้คุณหลุดหลุดพ้นจากเขาได้จริงๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เขาคนนั้นของคุณบ้างค่ะ สิบห้า วันนี้นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ว้าว ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นจริงๆแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง มันเป็นสถานะที่ว่ามันระหองระแหงเรื่องการเงินเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องว่าอาจจะมีใคร support ใครมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมันก็เป็นมันก็เป็นประเด็นไง เป็นประเด็นนะคะ เป็นประเด็นเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เราก็ยังมองเห็นนะว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะสิบห้าวันเนี้ยเขาตั้งตั้งตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินมาก เหมือนกับว่าอยากจะยกระดับฐานะตัวเองอะค่ะนะคะ ให้มันแบบว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวเมษเองก็เป็นไม่ได้นะ ที่ว่า support ชีวิตเขาอยู่ซับเออเปย์เขาอยู่ แล้วตอนนี้พอห่างเหินกันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาพยายาม เอาสถานะตัวเองมาเป็นหลักแล้วก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเพื่อให้มีเงินนะคะ เพื่อให้มีเงิน แล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้เขาพยายามนิ่งกับคุณละนะคะ เขาคิดอยู่แล้วแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถหวนกลับมาได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเก็บคุณไว้แค่เป็นความทรงจำเท่านั้นเอง เสียดายไหมเราก็มองว่าเขาก็คงเสียดายแหละ แต่ทีนี้ว่ามันทำได้แต่ความทรงจำเพราะตอนนี้เราเชื่ออยู่อย่างนึงว่าเขาคนนั้นของคุณน่ะ อืม ให้เขามาคิดถึงเรื่องความรักไหม เรามองว่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเป็นใหญ่ เขาคิดถึงเรื่องสถานะการเงินของตัวเขาเองเป็นใหญ่ ความมั่นคงในตัวเขาเป็นใหญ่นะคะ ชัดเจนมาก เขาอยากแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากแบบลุกขึ้นยืนหยัดด้วยตัวเองอะค่ะนะคะ อยากแบบมีเงิน ตอนนี้เขาอยากมีเงินอย่างเดียวแล้วอะเขามองเห็นฐานะการเงินของเขาสำคัญอย่างเดียวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าการจบยอมจบกับคุณครั้งเนี้ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาล้มเหลวในชีวิตก็ตามนะคะ เนี่ยมันขึ้นมาว่ามันล้มเหลวในชีวิตมันผิดหวังอะไรก็ตาม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้ เขาก็ทำได้แต่เพียงว่าพยายามไม่คิดถึงคุณ แล้วเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนนี้เขาก็คิดถึงสถานะการเงินของเขาเป็นหลักด้วยนะคะ สิบห้า วันนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเขาจะแนะ แนะนำอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูคนโสดนะคะเรามองว่าทุกวันนี้ที่คุณไม่สามารถ move on ได้อะเพราะว่าคุณยังสับสน คุณก็แค่ว่าเผื่อสักวันหนึ่งคุณจะมีข่าวคราวจากเขาบ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วเราก็มองว่าถ้าจะให้คุณคอยติดตามข่าวเขา ข่าวคราวเขา หรือดูไทม์ไลน์ของเขาบนโลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ คุณรอคอยเขาอย่างเดียวนะคะ ทั้งทั้งที่ทั้งที่คุณลังเลคุณจะ move คุณจะ move อะ เราก็ยังมองเห็นว่าคุณก็ยังคงแอบมีความคิดว่าคุณสักวันหนึ่งนะคะสักวันหนึ่งเขาจะมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรมาเคลียร์มาเคลียร์กับคุณนะคะ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะมูฟอยากเจอความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างอยากมีความสุขเหมือนกับเขาบ้างนะคะแต่อีกใจหนึ่งอ่ะคุณก็ยังคงแอบรอคอยข่าวคราวเขาแอบสืบเขาแอบดูเขาบนโลกโซเชียลที่เห็นมันก็เลยทำให้ตัวคุณก็ยังคงอยู่ในสภาวะแบบนี้สิบห้าวันนี้นะคะ สิบห้าวันนี้อยู่ในสภาวะแบบนี้จริงๆค่ะนะคะ เราก็เลยมองเห็นว่า มันยังไงดีอ่ะคุณเหมือนกับว่าคุณรอคอยเขาอ่ะอยากให้เขากลับมาเคลียร์อยากให้ความสุขแบบเดิมมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วอ่ะมันดูค่อนข้างแบบว่าความเป็นไปได้มันแบบ มันมันสถานะมันเหมือนแยกกันอยู่แล้วอ่ะนะคะมันแบบไม่จบมันก็ต้องจบอ่ะ มัน จะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่าความเป็นไปได้มันน้อยอะค่ะเพราะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังมองไม่เห็นว่าสองคนจะยอมหันหน้ากลับเข้ามาคุยกันเลยตัวเขาเองค่ะอ่าชัดเจนมากเขาเน้นเรื่องการเงินละเขาเน้นฐานะความเป็นอยู่ของเขาละนะคะเขาไม่ได้เน้นเรื่องหัวใจเลยสิบห้าวันนี้แต่ส่วนตัวคุณอะอยากจะมูฟอะอยากจะลืมความทุกข์ความโศกแต่คุณลืมไม่ได้เพราะว่าความที่ว่าคุณอาจจะมีใจให้เขามากรักเขามาก เคยอยู่กินกันแบบมีความสุขมากนะคะแล้วมันไม่สามารถเป็นดังเดิมได้แล้วมันก็คือปมในใจของคุณนั่นเองของชาวเมษนะคะสิบห้าวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ โสดเมษค่ะโสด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  คุณโอเคอ่ะคุณโอเคกับชีวิตอ่ะคุณ ไม่เปิด เรามองว่าคุณอ่ะ มีปมอะไรคาใจของคุณนะ กับคนในอดีตของคุณนะคะคนที่รักมากมาย ทำให้ตัวคุณอ่ะไม่ยอมเปิดหัวใจตัวเองเลยไม่เปิดใจตัวเองด้วยนะคะปิดกั้นตัวเองด้วยนะคะตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่คุณเคยมีมีทิฐิอ่ะมีทิฐิเรื่องความรักอะค่ะความรักที่ว่ามัน มันเคยผิดหวังนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณช่วงนี้ชาวเมษคุณพยายามอยู่แบบสวยๆอยู่แบบหล่อๆอยู่แบบฉันอยู่คนเดียวก็ได้ฉันไม่มีความรัก หรือความรักที่มันแย่ฉันก็จะ ไม่เอานะคะถ้าจะให้เจอความรักแย่ๆแบบเดิมอีกคุณไม่เอาเรามองว่าคุณอะเออ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่องานเพื่อเงินเพื่อสร้างฐานะความเป็นอยู่ตัวเองให้มันมั่นคงให้มันเป็นปึกแผ่นแล้วเราก็มองเห็นว่าชาวเมษตอนนี้คุณก็ยัง มีความสุขกับงานดีมีความสุขกับตัวเองดีนะคะเพราะว่าเคยเจออดีตที่ว่ามันไม่โอเคมีมันมีความมันมีอดีตที่ว่ามัน <coughs> จริงๆชาวเมษคุณปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะเจออดีตที่ว่ามันไม่โอเคตอนนี้เรามองเห็นชาวเมษคนโสด คุณมองเห็นสถานะการเงินของตัวเองเป็นเป็นหลักแล้วล่ะคุณมองเห็นความมั่นคงคุณมองเห็นอาชีพของตัวเองเป็นหลัก คุณมองเห็นตัวเองเป็นหลักละนะคะคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครนะคะไม่พร้อมจริงๆเราบอกได้เลยชาวเมษนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่า ไม่พร้อมเปิดใจเนี่ยแล้วจะมีใครเนี่ยเข้ามาไหมคะ คนโสดมาดูหน่อย คุณไม่พร้อมเปิดใจหนึ่งมองเห็นสถานะของตัวเองก็จริงนะคะ อ่าโกรธด้วย ทิฐิด้วยคือทิฐิเรื่องความรักไปแล้วอ่ะแต่มันมีอะไรแอบแฝงในหัวใจของคุณนะคะที่คุณลืมไม่ลงบอกได้เลย คุณพยายามสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองมากๆบางคนเนี่ยอืมเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าชีวิตเพิ่งเริ่มต้นกลับมาอยู่กับตัวคนเดียวใหม่แล้วก็พยายามแข็งแกร่งเพื่อตัวเองอะค่ะพยายามปลงกับชีวิตรัก ปลงกับเรื่องราวของความรักพยายามไม่ได้คิดถึงเรื่องราวของความรักช่วงนี้ มีอะไรแอบแฝงในใจคุณอยู่ที่คุณยังลืมไม่ลงอดีตความรักนั่นเองนะคะคนที่เขาเคยเทคุณไปนั่นแหละ ทำให้ตัวคุณน่ะเจ็บทำให้ตัวคุณน่ะ พยายามหยุดคิดเรื่องความรักนะคะ มีใครใหม่ไหมเนี่ย ถ้าจะเจอเหรอ ชาวเมษ ถ้าเราจะมองว่าถ้าคุณจะเจอใครสักคนจริงๆอ่ะ อืมก็มีนะแต่คุณไม่เอามากกว่า มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เลยอะค่ะนะคะ มีนะคะอาจจะเป็นคนไกลก็เป็นไปได้นะหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะชาวโสดเมษนะคะเพียงแต่ว่าคุณ คุณยังลังเลมองว่าไม่ได้ลังเลหรอกมองว่าคุณไม่เลือกเลยดีกว่านะคะเพราะคุณมีปมในใจของคุณอยู่อะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าไม่ใช่เป็นคนไกลถ้าไม่ใช่คนต่างชาติที่เข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยอดีตคุณเคยคุณเคยมีความเจ็บปวดกับคน ประเภทนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวว้าวเขาบอกฟ้องมาว่าคุณไม่อะฟ้องว่าไม่สองใบเนี่ย นะคะฟ้องว่าไม่สองใบคุณอยู่คุณอยู่แบบไม่อะค่ะอยู่แบบไม่ด้วยอยู่แบบคนมีตำหนิอยู่แบบว่า เอ่อมีความสุขดีละนะคะ มีความสุขดีกับชีวิตละนะคะเนี่ยที่มองเห็นนะ คุณพอใจในในตัวเองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วจริงๆค่ะนะคะด้วยสถานะความเป็นอยู่ของคุณอ่ะมันเริ่มดีขึ้นเรามองว่าเริ่มดีขึ้นนะหรือแม้แต่กระทั่งบางคนดีอยู่แล้วก็ตามทีนะคะ มันคุณมีความมั่นคงแล้วล่ะในอาชีพการงานการเงินของคุณอ่ะแล้วทุกวันนี้เราก็มองเห็นว่าชาวเมษคุณก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจริงก้มหน้าก้มตาเพื่อจะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองบางคนเรามองเห็นว่าบางคนอยากจะได้บ้านนะคะบางคนกำลังหาเงินก้อนเพื่ออยากจะซื้อรถซื้อบ้านก็เป็นไปได้นะของชาวเมษโดยที่ไม่แยแสเลยว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหม นะคะคุณปิดกั้นหัวใจของตัวเองเพราะคุณยังมีบาดแผลที่คุณคุณแค้นคุณทิฐิคุณเจ็บณตรงนี้ที่เกิดขึ้นที่มองเห็นนะคะโอเคคลิปนี้ของชาวเมษก็น่าจะเป็นสไตล์แบบนี้เดี๋ยวไว้ติดติดตามคลิปความรักธาตุไฟนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ